สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนอยู่บ้านทำกันบ้านทำแบบฝึกหัดนะคะเพื่อการเรียนที่ต่อเนื่อง ตอนนี้ใกล้จะเปิดเรียนได้แล้วนะคะเวลามาโรงเรียนเด็กๆจะได้ทำงานได้อย่างคล่องแคล่วและต่อเนื่องเหมือนเดิมนะคะเอาล่ะสัปดาห์นี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องสีประจำวันกันนะคะหนึ่งสัปดาห์นั้นมีเจ็ดวันก็คือหนึ่งวันอาทิตย์ สองวันจันทร์สามวันอังคารสี่วันพุธห้าวันพฤหัสบดีหกวันศุกร์เจ็ดวันเสาร์แต่ละวันมีสีประจำวันอะไรบ้างเด็กๆไปฟังจากเพลงกันเลยค่ะ
สัปดาห์หนึ่งมีเจ็ดวันหรือว่าเจ็ดวันเรียกกันว่าเป็นหนึ่งสัปดาห์ก็อยากให้เธอได้รู้อยากให้เธอเข้าใจว่ามีสีอะไรบ้างอยู่คู่กันถึงเจ็ดวัน วันอาทิตย์สีแดงวันจันทร์นั้นสีเหลืองช่างสดใส วันอังคารสีชมพูอารมณ์ดียิ่งกว่าวันไหนวันพุธสีเขียวน่าหลงไหล วันพฤหัสบดีสีส้ม วันศุกร์นั้นอยู่คู่กับสีฟ้าวันเสาร์และวันสนุกมีสีม่วงคู่กันนะคะก็ครบเจ็ดวันเจ็ดสี
ไหนลองมาทบทวนกันดูอีกครั้งนะคะ วันอาทิตย์สีอะไรคะ
สีแดง
วันจันทร์ค่ะ
สีเหลือง
วันอังคารล่ะคะ
สีชมพู
วันพุธค่ะ
สีเขียว
วันพฤหัสบดีค่ะ
สีส้ม
วันศุกร์ค่ะ
สีฟ้า
และวันเสาร์
สีม่วง สัปดาห์หนึ่งมีเจ็ดวันหรือว่าเจ็ดวันเรียกกันว่าเป็นหนึ่งสัปดาห์ก็อยากให้เธอได้รู้อยากให้เธอเข้าใจว่ามีสีอะไรบ้างอยู่คู่กันถึงเจ็ดวัน วันอาทิตย์สี แดง วันจันทร์นั้นสีเหลืองช่างสดใส วันอังคารสีชมพูอารมณ์ดียิ่งกว่าวันไหน วันพุธสีเขียวน่าหลงไหล วันพฤหัสบดีสีส้ม วันศุกร์นั้นอยู่คู่กับสีฟ้า วันเสาร์นั้นวันสนุก มีสีม่วงคู่กันนะคะ ก็ครบเจ็ดวันเจ็ดสี
เพลงนี้ให้พวกเรารู้จักวันและสีต่างๆในหนึ่งสัปดาห์นะคะ เด็กๆต้องรู้จักว่าเจ็ดวันเป็นหนึ่งสัปดาห์ หรือสัปดาห์หนึ่งมีเจ็ดวัน จะเรียกว่าหนึ่งสัปดาห์หรือหนึ่งอาทิตย์ก็ได้ค่ะ แล้วในแต่ละวันก็จะมีสีประจำวันค่ะ วันอาทิตย์มีสีแดงนะคะ วันจันทร์ก็สีเหลือง วันอังคารสีชมพู วันพุธสีเขียวค่ะ วันพฤหัสบดีสีส้ม วันศุกร์สีฟ้าค่ะ แล้ววันเสาร์วันสุดท้ายนะคะ ก็เป็นสีม่วงค่ะ วันจันทร์ถึงวันศุกร์ เด็กๆต้องไปโรงเรียนเรียนหนังสือกันนะคะ วันเสาร์และวันอาทิตย์โรงเรียนหยุดค่ะ ไม่ต้องไปโรงเรียนกันนะคะ แต่ยังไงก็ต้องขยันทำการบ้านแล้วก็ต้องทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะ
จากเพลงเจ็ดวันเจ็ดสีเรามาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งค่ะหนึ่งวันอาทิตย์สีแดง สองวันจันทร์สีเหลืองวันจันทร์เป็นวันที่เด็กๆมาโรงเรียนวันแรกใช่ไหมคะ สามวันอังคารสีชมพู สี่วันพุธสีเขียว วันพุธสีเขียวนี่เวลาเด็กๆมาโรงเรียนต้องใส่ชุดพละค่ะต่อไปวันที่ห้าวันพฤหัสบดีสีส้มวันนี้นะคะเด็กๆจะใส่ชุดไทยเพื่อแสดงถึงเอกลักษณ์ความเป็นไทยความภาคภูมิใจที่หนูเป็นเด็กไทยต่อไปวันศุกร์สี ฟ้า สีฟ้าเด็กๆจะใส่ชุดสวยงาม วันศุกร์เป็นวันสนุกครื้นเครงเพราะว่าเป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์ที่ของการเรียนการสอน ต่อไปวันที่เจ็ดคือวันเสาร์สีม่วง ถูกต้องค่ะ วันเสาร์สีม่วงเด็กๆก็จะได้หยุดอยู่บ้านพักผ่อนทำกิจกรรมต่างๆกับครอบครัว ช่วงนี้อยู่บ้านปลอดภัยที่สุดเลยค่ะ
วันจันทร์ฉันมาโรงเรียน วันอังคารวาดเขียน ภาคเพียร แสนขยัน
วันพุธเราสนุกด้วยกัน พฤหัส สุขสันต์ เราฟังนิทาน
วันศุกร์ครูสอนร้องเพลง ตัวฉันคลื่นเคลง เราเต้นรำกัน
วันเสาร์วันหยุดของฉัน เร่งรีบ เร็วพลัน ไปเที่ยวกับครอบครัว
วันอาทิตย์อย่ามัวโอเอ จัดกระเป๋าแสนเท่เตรียมไปโรงเรียน ฝึกร้องหัดอ่านหัดเขียน สนุกภาคเพียร เรียนรู้เจ็ดวัน
คุณครูมีเกมทายสีลูกบอลมาเล่นกับเด็กๆนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ What color is this? นี่คือสีอะไร What color is this? Orange. This is orange. มันคือสี ส้ม ถูกต้องค่ะ Very good. What color is this? นี่คือสีอะไร Yellow. This is yellow. นี่คือสีเหลือง ต่อไปต่อไป Next. What color is this? What color is this? นี่คือสีอะไร Red. Very good. This is red. นี่คือสีแดง ต่อไป What color is this? What color is this? นี่คือสีอะไร Green. This is green. นี่คือสีเขียว What color is this? นี่คือสีอะไร Blue. This is blue. นี่คือสีฟ้า ต่อไป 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 What color is this? What color is this? นี่คือสีอะไร Purple. Yes, purple. นี่ นี่คือสีม่วง ต่อไป What color is this? นี่คือสีอะไร Pink. Very good. Pink. This is pink. นี่คือสีชมพูเด็กๆ มานับลูกบอลกันนะคะว่ามีทั้งหมดกี่สี One, two, three, four, five, six, seven ทั้งหมดมีลูกบอลเจ็ดสีนะคะ ทีนี้ถ้าเราจะมาเรียงตามวันละคะ หนึ่ง วันอาทิตย์สีแดง เรด สีแดง สอง วันจันทร์สีเหลือง yellow สาม วันอังคารสีชมพู pink สี่ วันพุธสีเขียว green ห้า วันพฤหัสบดีสีส้ม orange หก วันศุกร์สีฟ้า blue เจ็ด วันเสาร์สีม่วง purple สัปดาห์หน้าหน่วยรูปร่างรูปทรงนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะเด็กๆ